สวัสดีสสดครับวันนี้พวกเราจะพาพี่พบัณฑิตทุกท่านครับมาพูดคุยแล้วก็ทําความเข้าใจเกี่ยวกับการแต่งกายของบัณฑิตชายแล้วก็บัณฑิตหญิงในพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยนเรศวรกันครับสําหรับการซ้อมย่อยนั้นนะคะพี่ๆี่บัณฑิตทั้งชายและหญิงทุกท่านจะต้องสวมชุดสุภาพเพื่อเข้าร่วมในการซ้อมย่อยด้วยนะคะ บัณฑิตชายควรใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงแลกและรองเท้าหนังหุ้มส้นครับบัณฑิตหญิงก็ควรสวมกระโปรงที่ไม่รัดรูปไม่บางและยาวหรือสั้นจนเกินไปเพื่อความคล่องตัวในการฝึกซ้อมส่วนรองเท้าหุ้มส้นและไม่ควรใส่กางเกงนะคะขอแนะนําสําหรับพี่ๆบัณฑิตหญิงทุกท่านนะคะว่าควรสวมรองเท้าคู่เดียวกับวันรับจริงเลยเพื่อเป็นการสร้างความเคยชินและฝึกซ้อมไปในตัวนั่นเองค่ะ สำหรับวันซ้อมใหญ่และวันรับจริงพี่พี่บัณฑิตทั้งชายและหญิงต้องแต่งกายเหมือนวันรับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งสองวันโดยการแต่งกายจะแตกต่างกันดังนี้การแต่งกายของพี่พี่บัณฑิตชายบัณฑิตชายระดับปริญญาตรีต้องสวมเสื้อราบประแตนติดแผงคอทั้งด้านซ้ายและด้านขวามีกระดุมทำด้วยโลหะสีเงิน5เม็ดดุนเป็นรูปตรามหาวิทยาลายัยกางเกงขายาวสีขาวถุงเท้าสีดำ บัณฑิตชายระดับปริญญาโทและปริญญาเอกต้องสวมชุดสูรสากลสีกรมท่าด้านในสวมเสื้อเชอิ้ตสีขาวแขนยาวเน็ทายสีกรมท่าถุงเท้าสีดำขอย้ำนะครับสำหรับพี่พี่บัณฑิตชายทางมหาวิทยาลัยไ,ไม่อนุญาตให้ใช้ถุงเท้าสีอื่นใดนอกจากสีดำเท่านั้นครับสำหรับการแต่งกายของพี่พี่บัณฑิตหญิงนะคะทั้งในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอก ต้องสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนสั้นไม่รัดรูปไม่มีสาบหลังและสาบแขนปลายแขนเดินตะเข็บคู่ไม่ห่อหรือไม่ยกไหล่แขนเสื้อต้องยาวเกินกึ่งกลางท่อนแขนด้านบนคอและแนวสาบอกติดกระดุมเครื่องหมายมหาวิทยาลัย5เมตรกรัดเข็มเครื่องหมายมหาวิทยาลัยที่อกด้านซ้ายด้วยนะคะและขอย้ำนะคะว่าที่พี่บัณฑิตในระดับปริญญาตรี ต้องสวมเสื้อซับข้างในสีขาวไม่มีลวดลายและต้องสวมถุงน่องสีเนื้อแบบเต็มตัวทุกคนนะคะเพื่อความสุภาพและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพิธีค่ะสำหรับกระโปรงของพี่พี่บัณฑิตระดับปริญญาตรี พี่ๆต้องสวมกระโปรงสีเทาเข้มแบบสุภาพยาวเสมอเข่าไม่มีผ่าหรือมีผ่าแบบทับซ้อนเข็มขัดหนังสีดำหัวเข็มขัดสีเงินมีเครื่องหมายมหาวิทยาลายัยสวมถุงน่องสีเนื้อแบบเต็มตัวส่วนรองเท้าหุ้มส้นไม่มีลวดลายนะคะสำหรับพี่ๆบัณฑิตในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ต้องสวมกระโปรงทำด้วยผ้าเกลี้ยงสีกมท่าไม่มีลายยาวเสมอเข่าไม่รัดรูปแบบสุภาพไม่มีผ้าหรือหากมีผ้าต้องเป็นแบบทับซ้อนเข็มขัดหนังสีดำหัวเข็มขัดสีเงินมีเครื่องหมายมหาวิทยาลายัยสวมถุงน่องสีเนื้อแบบเต็มตัวสวมรองเท้าหุ้มส้นไม่มีลวดลายเช่นกันค่ะพี่พี่บัณฑิตที่เป็นว่าที่ร้อยตีให้ใส่เครื่องแบบปกติขาว เครื่องหมายชั้นยศตามสังกัดของตนโดยไม่ต้องสวมหมวกประกอบด้วยเครื่องหมายบ่าอินทนูแข่งตามชั้นยศติดเครื่องหมายแพรแถบด้านซ้ายเครื่องหมายแสดงความสามารถพิเศษด้านขวาให้เป็นแนวเดียวกับแพรแถบติดกระดุมโลหะตากองทัพเครื่องหมายเหล่าเครื่องหมายนอก,กอสำหรับพี่ๆบัณฑิตว่าที่ร้อยจีชายต้องมีถุงมือสีขาว คาดกระบี่และสามชายด้วยครับครั้งนี้การแต่งกายสำหรับพี่พี่บัณฑิตช,ชายที่สำเร็จการศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่5และได้รับการแต่งตั้งยศเป็นว่าที่ร้อยตีหากมีความประสงค์จะแต่งเครื่องแบบว่าที่ร้อยตีให้พี่พี่มารายงานตัวในวันซ้อมย่อยณนาะลานกิจกรรมอาคารอนกประสงค์มหาวิทยาลัยนเรศวรเวลา17บเนาฬิกาครับครั้งนี้ขอให้พ,พี่พี่นำเครื่องแต่งกายกระบี่ และหลักฐานสำเนาคำสั่งกระทรวงกลาโหมในเรื่องการแต่งตั้งยศทหารให้นักศึกษาวิชาทหารเพื่อรับการฝึกด้านบุกลิกภาพที่เหมาะสมตามแบบของนายทหารสัญญาบัตรครับหากพี่ๆบัณฑิตมีข้อสงสัยประการใดสามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์055961210หรือหมายเลขโทรศัพท์055961215ครับสำหรับพี่ๆบัณฑิตวิทยาลัยสมทบ และบัณฑิตที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐที่มีเครื่องแบบเฉพาะให้ใส่เครื่องแบบปกติขาวตามสังกัดโดยที่ไม่ต้องสวมหมวกค่ะและพี่ๆที่เป็นบัณฑิตวิทยาลัยสมทบที่ไม่ได้เป็นข้าราชการให้แต่งเครื่องแบบนิสิ์มหาวิทยาลัยในระดับปริญญาตรีค่ะพี่ๆบัณฑิตหญิงมีคันให้สวมชุดคุมท้องสีขาวซึ่งเป็นผ้าเนื้อหนาพอสมควรคอปกแขนยาว การแต่งกายของพี่พี่บัณฑิตหญิงที่เป็นสตรีมุสลิมให้สวมชุดนิสิตตามระดับปริญญาและคุมศีรษะด้วยผ้าสีดำเรียบไม่มีลวดลายและไม่มีการประดับตกแต่งใดๆบนผืนผ้าค่ะและสำหรับพี่พี่บัณฑิตที่เป็นนักบวชในาศาสนาคริสต์นะครับสามารถสวมชุดสุภาพตามแบบการแต่งกายในาศาสนาของตนได้เลยครับพี่พี่บัณฑิตทุกท่าน ทั้งในระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกจะต้องสวมทับเครื่องแต่งกายด้วยคุยวิทยาฐานะตามระดับปริญญาที่ตนเข้ารับพระราชทานพร้อมติดเข็มวิทยาฐานะที่มีอักษรย่อตรงตามวุฒิการศึกษาของตนเองค่ะในวันก่อนรับพระราชทานปริญญาบาัตรพี่พี่บัณฑิตทุกท่านควรเตรียมร่างกายให้พร้อมควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ง่าย ละเว้นการดื่มสุราของมึนเมาโดยเด็ดขาดและควรพักผ่อนให้เพียงพอนะคะและในวันนี้พวกเราสองคนมีข้อสังเกตต่างๆที่พี่ีบัณฑิตต้องปฏิบัติตามในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรอย่างเคร่งครัดครับซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะเรื่องแรกเป็นเรื่องของสีผมนะครับพี่พีบัณฑิตต้องไม่ทําสีผมผมต้องเป็นสีผมตามธรรมชาติหรือสีดําเท่านั้นและไม่ยอมสีผมอื่นใดนอกจากสีดํา โดยผมที่ย้อมต้องมีสีเดียวกันนัง่งศีรษะยกเว้นในกรณีที่มีผมงอกตามธรรมชาติครับซึ่งพี่พี่บัณฑิตอาจละเลยเรื่องนี้ไปได้นะครับแต่ผมขอเตือนเลยนะครับว่าถ้าพ,พี่พี่บัณฑิตทําสีผมไปอาจจะโดนตัดสิทธิ์ในการเข้าร่วมพิธีครับเรื่องที่2เป็นเรื่องของทรงผมพี่พี่บัณฑิตหญิงค่ะ พี่ต้องรวบผมเก็บข้างให้เรียบร้อยโดยรวบผมไว้ด้านหลังใช้ตะข่ายคุมผมให้เรียบร้อยปล่อยผมลงตรงด้านหลังไม่ควรทำผมทรงหางม้าสูงหรือปล่อยให้ปลายผมชี้ขึ้นเหนือกล้าหรือม้วนผมจนเห็นหนังศีรษะและไม่ทำทรงผมที่เป็นแฟชั่นค่ะหากต้องใช้โบอติดผมต้องใช้สีดำที่มีขนาดเล็กแบบเรียบไม่มีลวดลายเส้นสายริ้วผู้ไม่มีแท่งไม้พลาสติก โลหะหรือวัสดุอื่นใดประดับค่ะพี่ๆบัณฑิตชายควรแต่งผมให้สุภาพเซ็ตผมให้เรียบร้อยไม่เป็นแฟชั่นควรตัดสั้นแบบรองทรงเปิดใบหูปลายผมไม่โปรกคอเสื้อไม่มีรากไซา์หรือหางเต่าไม่ปล่อยยาวรกรุงลงังไว้ผมตามเพศสภาพครับสำหรับเรื่องการแต่งหน้านะคะ ควรแต่งหน้าให้เป็นธรรมชาติไม่ควรแต่งหน้าให้จัดจนเกินไปควรแต่งหน้าด้วยโทนสีธรรมชาติเช่นสีส้มสีน้ำตาลเป็นต้นค่ะห้ามฉีดน้ำหอมเพราะกลิ่นน้ำหอมอาจจะรบกวนคนอื่นหรือบางคนอาจจะแพ้น้ำหอมนะคะไม่ติดขนตาปลอมไม่กิีดอายไลนเนอร์ที่หางตาเปลือกตาต้องไม่ทาสีเข้มหรือใส่กากเพชรประกายแวววาวและแต่งหน้าตามเพศสภาพค่ะ สำหรับเล็บนะคะต้องตัดให้สั้นสบายเล็บให้เรียบร้อยไม่ทาสีเล็บไม่เคลือบมันหรือทาประกายแวววาวต่างๆเมื่อรูปสัมผัสแล้วจะต้องไม่ระคายมือค่ะห้ามสวมเครื่องประดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นต่างหูสร้อยแหวนหรือนาฬิกาและที่สำคัญนะครับห้ามสวมมงกุฎดอกไม้บนศีรษะเพื่อให้เกียรติสูงสุดแก่คุยวิทยาฐาน,นะครับ มหาวิทยาลัยไม่อนุญาตให้นำสิ่งของใดๆเข้าไปในห้องพระราชทานปริญญาบัตรนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตกุญแจเงินเหรียญธนบัตรอาวุธของมีค่ากล้องถ่ายรูปอาหารหรือของกบเคี้ยวทุกชนิดครับหากเจ้าหน้าที่ของส่วนรักษาความปลอดภัยตรวจพบและยึดไว้ทางมหาวิทยาลัยจะไม่รับผิดชอบต่อสิ่งของเหล่านั้นที่พี่ๆบัณฑิตนำติดตัวมานะครับ และหากมีความจําเป็นต้องพกพาหรือนาสิ่งใดๆติดตัวต้องได้รับอนุญาตจากมหาวิทยาลัยเป็นกรณีไปครับเช่นยาประจำตัวที่บรับรองแพทย์ระบุว่าต้องพกติดตัวเป็นต้นครับสําหรับรองเท้าของพี่ๆบันิตร์หญิงนะคะจะต้องเป็นรองเท้าหนังหุ้งส้นสีดําหัวตัดสูงไม่เกิน2นิ้วห้ามใส่รองเท้าส้นเข็มหรือส้นตึกและไม่มีโลหะใดๆบนรองเท้าโดยเด็ดขาดค่ะ สำหรับรองเท้าของพี่พี่บัณฑิตชายนะครับจะต้องเป็นสีดำไม่มีโลหะใดๆบนรองเท้าไม่เป็นแบบหัวแหลมและไม่มีลวดลายครับสำหรับแว่นตาและคอนแทคเลนส์นะคะพี่พี่บัณฑิตควรสวมแว่นตาสีใสกรอบและขาวแว่นควรมีสีดำสีทองสีเงินหรือสีน้ำตาลเท่านั้นไม่ควรมีลวดลายแบบแฟชั่นมากจนเกินไปไม่ใส่บิ๊กาอหรือคอนแทคเลนส์ที่มีสีหรือลวดลายแฟชั่นนะคะ ทั้งนี้คณะและบัณฑิตวิทยาลัยจะเป็นผู้ตรวจเครื่องแต่งกายและทรงผมข,ของพี่พี่บัณฑิตในวันซ้อมใหญ่และรับจริงหากพี่พี่บัณฑิตไม่ปฏิบัติตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดจะถูกตัดสิทธิ์ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทันทีครับและทั้งหมดนี้พวกเราก็อยากจะให้พี่บัณฑิตทุกท่านตระหนักถึงความสำคัญของพิธีรับพระราชทานปริญญาบาัตรด้วยการตั้งใจฝึกซ้อมเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบความสวยงามและความพร้อมเพียงกันค่ะ เพื่อให้เกียรติกับชุดคุยวิทยาฐานะที่พี่พี่บัณฑิตได้สวมใส่อันจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจแก่นตนเองครอบครัวและมหาวิทยาลัยนเรศวรของเราครับ